อุ้ยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีชาแนลครับ
สวัสดีค่ะน้องเจบีเรคคอร์ดค่ะวันนี้เราจะมากินไก่ต้ม
ไก่นึ่ง
ไก่นึ่ง
เมืองพี่น้องบ่ได้จัดแบบเลือดหรูเด้
นึ่งไก่
เพราะว่าแม่ไส้บ่อยู่ แต่กับน้องอัน
พาน้องไป
ไปฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
4 เดือน
4 เดือนแล้ว
เอาบอกพี่น้องเพิ่น ผู้ FC ผู้เมืองผู้ติดตามผู้เพิ่นกลับบ้านเนี่ยเพิ่นเดินทางปลอดภัยบอกเพิ่นนะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเลยจ้าใครที่กลับบ้านอยู่ช่วงนี้ขอให้ปลอดภัยหางง่วงนอนให้แวะนอนก่อนเด้อจ้า
จอดหลับจอดนอน
แมน
ให้ถึงที่หมายเบิดสุภูสุคนครับ
แมน
ให้พระคุ้มครองพี่น้องสุภูสุคนผู้เดินทางกลับบ้านกลับอีสานกลับต่างจังหวัดหาพ่อหาแม่หาปู่หายาเนาะ
จ้า แมน จ้า
ให้เดินทางปลอดภัยครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเบิดสุภูสุคนและกลับขึ้นมาสู่งานดีคือเก่า ให้เดินทางมาฮอดโดยสวัสดิภาพโดยทุกคนเอ้า ลุยเลยเป็นหยัง
แมนอย่ารอสาเดีย
เดี๋ยวพ่อเอาให้
บ่เอาสีดำๆมัน
ยังดำๆโอ้เปื่อยดีขนาดพี่น้องครับ
โอ้
อ่ะ
ย
กันมาเขาสวยพี่น้อง
ว้าว
เอาซ่อนขึ้นเอาซ่อนขึ้น ว่าที่ใส่มือเลยพี่น้องจังไหนบุ มันเปื่อยอยู่ไหมนี่เขาสวยเอานอนเก่าแล้วครับไปใส่มือย่านเสียบมือมาพริก เปื่อยดีขนาดพี่น้องครับ มาพี่น้องผมมา กินเลย
วางให้หนูนะเดี๋ยวหนูกินน้ำกัน
ฮะ
วางให้หนูกัน
มาจับไหม แก้วนี่แก้วแบบ โกนแก้วผ้าครับนี่ มาแซ่บๆเหมือนกันครับ บ่ได้เมื่อได้พี่น้องอยู่หม่องเก่าแล้วครับ บ่แม่นบ่ได้เมื่อแล้วกลับมาแล้วขึ้นมาอยู่กรุงเทพแล้วจากกรุงเทพหาย <laughs>
<laughs> มันได้หายไปใส่ละอีพอ
จากแล้วมันเงียบเงาซ้อยเฮานี่เงียบเงาเฮี้ยงเลยลูก
เอ้ย แมน แต่ว่าก็มีรถ
มาพี่น้องมาครับ
แต่ว่าก็มีรถกับเขามาขายอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็มีคันเดียวแหละแลนกี่ดินไงกุ้มยุน อันนี้ข้างบ้านเพิ่งยังอยู่ครับเฝ้าโรงงานเฝ้าร้านค้า
เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
มาพี่น้องยั่วๆเลยนี่ครับยั่วๆเลยเนี่ย
ตอนหนูกลับมากรุงเทพนะ
หนึ่งไก่
รถติดเต็มเลยอ่ะ
ขากลับบ้านบ่
แมน
เฮาของกรุงเทพเนาะ
ขากลับกรุงเทพ
ว้าว แซ่บ
ว้าว แซ่บ
โอ้ ก็จะแซ่บโพด ผู้ใดได้กลับบ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเงียบรถแดน
อันนี้
อันไหนลูกบ่บ่ กินหลายๆคำนี้พี่น้องมั้ง
แม่ทรายทำอร่อยมาก
เหรอ สุดยอดไหม
จ้าเป็นแซ่บซอส
สุดยอดพระเจ้าจอด <laughs> สุดยอดครับไส้ปลาแซ่บเกับเขาแซ่บเปิด พี่น้องครับ เนี่ยยำเลี้ยงสิ ที่นี่กรุงเทพครับบางบอนซี
แซ่บบ่ เออเนี่ย อันหนังมันไม่อันเนื้อ
เอาเลยลุยเลย
อันหนังให้หน่อย
แม่ไม่อยู่หรอก
ตอนนี้แม่ฟังหนังเหรอ เอาไป
พาน้องไปฉีดยาครับผม
เอาอันนี้ให้หน่อยเอาหนังให้หนูหน่อย
ผมแสบไปหาหมอแล้วลูกสาวมักหนังครับ
เดี๋ยวจะ
น้ำกระจายเลย
น้ำกระจายเป็นจุดๆใจๆ เราจะล้างออก
ไปกินข้าวมันไก่นี่สั่ง เน้นหนังครับ สำหรับน้องอัน
รับต้นฉบับของนกกระสือกิน หนัง
ลุยเลยลูก
หนูเป็นคนที่ชอบกินหนัง หนูเป็นคนที่ชอบกินหนังมากเลยนะป๊าป๊า
มันจะอ้วนไหนปะนั่นหนูกับอ้วนนะลูกเนาะ
แม่
เหมาะแล้วครับหนูอีก
ที่
<coughs> ถ่ายคลิปกินนี่
เพราะ
ไม่พ่อถ่ายคลิปตลกปวกง่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมันนำเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆฮ่าแซ่บๆพี่น้องก็จะได้บ่ตกเทรนบื้อบ่ตกเทรนพี่น้องก็จะได้เมืองกรจังซี่นะ ครับ สุดยอด
หนูเป็นคนที่กินแบบเดียวก็อิ่มแล้ว
สดน้ำก็ได้ลูก มักกระเทียมพริกไทยพี่น้องที่แรกว่าจิ แหนกินแบบมหาโจร
ขับกระโดดลงสาน้ำไปเลย
คนเลยเนี่ย จะกล้าไปกินสายน้ำเลย เหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่น้อง
ร้อน ร้อน
เผ็ดพร้อม <laughs> อยู่บ้านหนาวๆเนาะเอาที่ตรงหันเนาะ
แต่อยู่กรุงเทพเนี่ยอบเอาแห้ง
นี่ก็
อบเอาแห้งอยู่กรุงเทพ
เป็นไงบ่เบา
ก็มันฮ้อนดี ภาษาลาว
อีสาน
ก็ อีสานเขาก็เรียกว่าอบเอา
อบเอา
คนไทยก็บอกว่าฮ้อน
คนกรุงเทพก็ว่าฮ้อน
แม่น
เอาเขาไม่ได้ว่าอบเอาเหรอลูก
อบเอานั้นมันภาคใต้
<laughs> ภาคใต้ใส่เย็ด
อบเอานี่ อบเอาไหม อบเอารอ
บอกตามพี่น้องมาโลด
อบเอารอพี่น้อง อบเอารอ หิวข้าวไหม
นี่เลยพี่น้องมาเลย
แซ่บหน้า กินน้ำเบอร์
เอาฟอกินฟอกิน
อร่อย
คือจังฝนที่ตกนี่แหละบ่ตกหรอกมั้งนะ
อย่าตก อิ่ม อิ่ม
ง่าย
อิ่มแต่อยากกิน
อิ่มเลยอิ่มคุยกับพี่น้องมัน เอาเขาไม่พ่อ เอาเขาไม่ให้พ่อนะ เขานู้นน่ะ มาป่อแบงกันหน่อย บอกพี่น้องคนนี้
ถ้าเอาหน่อยขนาดนี้เอาไปสะเบิดเถอะอีพอ
เอาหน่อยก็จะว่าเบิด
กะ
บอกพี่น้องคนว่าสวัสดีสวัสดีพี่น้องเอาว่างว่างจ้าลุงสวัสดีงามๆแบบปีใหม่ไทย อันนี้ปีใหม่ไทยเขาดินี่ วันนี้วันดี
วันนี้วันดีวันนี้เป็น
13 เมษาย
น3 เมษา
13 เมษาบ่สัตว์
13 เมษา
จ้า
เป็นวันสงกรานต์เด้อพี่น้อง
จ้า ถามพี่น้อง พี่น้องผู้อยู่อัน ยังนอสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรนี่แหละถามบรรลุปนเมื่อบ้านสงกรานต์เนาะบ่มาบ้านเนาะบ่
บ่
ถามมาแล้ว ถามมาแล้วไปอ่ะ
เมื่อบานอยู่บ่คนอยู่ฟินแลนด์อยู่จังหวัดจีนอยู่จังหวัด
สวิตเซอร์แลนด์สวิตบ่แมนฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ได้กลับบ้านบ่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือหยังอ่ะ
ประเทศเด้
ประเทศมาสิพูดกรุงเทพได้ติ
เขาคนไทยไปมีครอบครัวอยู่พุ่น
อีหลีตี
ไอ้หลีเนาะ
เกาหล
เขาเก่งีเขาก็ว่าภาษาเขาได้ คือว่าจะได้ผัวฝรั่งอยู่กัน
ถ้าอยากได้ผัวฝรั่งเขาต้องดำ
ฮะ
อยากได้ผัวฝรั่งเราต้องดำ
เอาไปยังที่ดำ เขาบ่ดำบ่ได้บ่ผัวฝรั่ง
เขาบ่มัก เขาบ่มักคนบ่ดำ
เขามาคนสกปรกน้ำบ่อาบสิบ่
เดี๋ยวผมมาโซกปรกดิ สิมาสะบัดคุย ผมจะมาสะบัดคุยครับ
บ่แม่น จะเป็กจะเป็กไปจะเป็กมันจะรู้
บ่แม่นขอกินแน่
หืม
ขอคำนี้ขอกินแน่
เดี๋ยวเด้อ
มันเป็นตาแฉบแฮง
โอ้ยก็เบิดอยู่หันแล้วเนาะ อาม ไปไหน
อร่อย
เอ้าคลิปนี้เขาจากพี่น้องไปเป็นหยัง เนาะ จะได้ไก่พี่น้องมีความสุขในการกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เนาะครับเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนครับคลิปนี้บอกลาปุ้ยเจบี้ครับ
น้องเอิ้นอันเจบีเรคคอร์ดขอจากลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
บ๊ายบาย